มนุษย์หนึ่ง เทพพยดารักษาหนึ่ง ไฟก็ดี ยาพิษก็ดี ศาสตราก็ดี ไม่ต้องบุคคลนั้นหนึ่ง จิตตั้งมั่นได้รวดเร็วหนึ่ง สีหน้าผุดผ่องหนึ่ง ไม่หลงทำกาละหนึ่ง เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไป ย่อมเกิดในพรหมโลกหนึ่ง เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพมาแต่แรก ทำให้เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองเนือง ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบเอ็ดอย่างนี้แล จบสาธุค่ะ เงียบ หลับเป็นสุข